โย่สวัสดีครับ วันนี้เป็นช่องอบอุ๊บนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map Kram Life นะครับ เป็น map แนว ยังไงไม่รู้ทำงานมั้ง แต่ผมว่าเล่นเพลินดี สร้างโดยยิงเลเซอร์นะครับ เอ้ยไม่ใช่ทีเลเซอร์ <laughs> ยิงเลเซอร์เฉยเลย โอเคเราเข้าเลยดีกว่า เฮ้ย เกมมาแล้วนะครับ โอ้โหรอแป๊บหนึ่งเฮ้ย เข้ามาก็มีมะม่วงเลยนะเนี่ย ผมมีตังค์อยู่ร้อยแปดสิบนะครับ เพราะว่าผมเคยเข้ามาเล่นแล้วนะ ก็กะเพราไก่ไข่ดาวปิดเหรอ ไม่ โอเค เราผมคิดว่าวันนี้ผมจะเป็น Death Stranding นะครับ นี่ เสื้อ Death Stranding เลย จะเป็นนักส่งของนะครับ ก็สำหรับอาชีพนี้นะ ก็เล่นง่ายนะ เดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีเล่นนะ ก็นี่เข้ามาเลย นี่ ถ้าเป็นคนจำแมปได้ก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลย อย่างเช่นตอนนี้ผมต้องไปส่งของที่ผมจะขอเรียกว่าร้านแก๊สแล้วกัน ถ้าใครไม่รู้ทางก็นี่ แผนที่มีบอกอยู่นะ แต่อันนี้ผมรู้ทุกทางของแมปนี้แหละ ผมก็เลยจะไป ผมบอกเลยนะครับว่าผมเล่นเกมเนี่ย วันหนึ่งผมซื้อจักรยานมากกว่า ยี่สิบ คัน เพราะว่าจักรยานมันบั๊ก แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร มันเป็นจุดเด่นของเกมดี โอเค ผมจะซิ่งแล้ว สำหรับใครที่ไม่อยากให้จักรยานมันยกล้อเวลาเหินขึ้นสะพานหรือว่าเงี้ย ให้กดแบบขับซิกแซกหน่อยนะ มันจะเขาเรียกว่ายังไง จักรยานมันจะไม่เลย แล้วจะไม่ยกล้อด้วย ตอนนี้ผมก็จะขับไปส่งที่ร้านส่งแก๊สนะครับ ผมก็ผมไม่รู้นะมันเรียกว่าอะไร แต่ผมชอบเรียกว่าร้านส่งแก๊ส อันนี้ก็เป็นร้านขายหวยมั้ง แต่ผมยังไม่เคยมาซื้อเลย เพราะว่าผมว่ามันแพง เปลืองเงิน โอเค อันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นนิดนึง แล้วก็อาจจะเล่นแบบเกรียนๆหน่อยๆนะ ก็ระหว่างทางนี่เราก็จะผ่านสถานีตำรวจ โรงพยาบาล แล้วก็ใครวะเนี่ยน่ะ โอเค ผมมาส่งของแล้ว แป๊บนึงถ่ายรูปเป็นหลักฐานกับว่าเอาของมาส่ง ปุ๊บ อันนี้ผมถ่ายเล่นๆนะ จริงๆไม่ต้องถ่ายก็ได้ เนี่ยเดี๋ยวส่งของได้แล้ว แล้วก็ผมแนะนำว่าให้ทำอาชีพเป็นชาวนานะ เพราะมันง่ายดี ปลูกข้าว แล้วก็ส่วนถ้าถามว่า skill พวกเนี้ยทำยังไงให้มัน level up เอ้ย เฮ้ย ผีเอาจักรยานผมไปเหรอ เอ้ย นึกโดนพลังจิต จักรยานผมโดนพลังจิตว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมคิดว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ ผู้หญิงคนเนี้ยมันขับจักรยานผมนะ แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะใช้พลังจิตบังคับจักรยานผมไปนู่น ผมไม่รู้นะเขาทำได้ไง มันแปลกจริง แต่ไม่เป็นไร ผมรวยอยู่แล้ว ผมรู้ที่ spawn จักรยานของ map นี้นะว่า spawn ตรงไหนได้บ้าง พิมพ์อะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ทัน โอเค อ่านไม่ออกเลยมั้ง เอาเป็นว่านี่ผมจะไปขับจักรยานลำใหม่นะ เอ้ย ไม่มีใครจะหยุดผมได้ ผมมานักปั่น อุ๊ย เฮ้ย ผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ยมีให้ซื้อของตรงนี้ด้วย เอ้ย ขอแวะก่อน ผมอยากได้เลเยอะๆเลยวันนี้ ผมจะซื้อเลหมดร้านเลย เอาเล ขอเลเยอะๆ โอเค ตังค์เหลือร้อยเดียวพอ ซื้อเลมาแล้ว เอ้ย ผมอยากได้เลอีก อีคนมันรวยก็ต้องซื้อเลไปไว้ใช้นะครับ เพราะว่าเกมนี้มันหิวบ่อยมาก เราต้องมีเลเยอะๆนะ กินเลบ่อยๆ เฮ้ย ผมไม่รู้นะมันคือขนมอะไร แต่ผมขอเรียกว่าเลแล้วกัน เพราะว่ามันเหมือนดี มันเป็นห่อสีเหลืองเลยไง มันเหมือนรสมันฝรั่งอ่ะ ผมก็ชอบกินอยู่นะ เดี๋ยวผมจะเป็นชาวนาแล้วกัน ตานี้ นี่ ผมจะไปปลูกข้าว ชาวนาก็ไหนวะนี่ farmer เออ ใช่ farmer เดี๋ยวผมจะทางไปก็ไปข้างหน้าเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะเอานี่ด้วย ลุงที่นั่นเขาชอบกินเลมากเลยอะพอดีว่าเวลาไปแล้วลุงเขาชอบหลับ ผมก็เลยต้องเอาเลไปฝากลุงด้วยก่อนที่ลุงจะตื่น ตอนนี้กี่โมงกันเนี่ย ห้าตีห้าสามสิบต้องรีบไปแล้ว เดี๋ยวผมเอาเลไปแจกลุงก่อนดีกว่า เออ ขับจักรยานชิวๆนะครับ คือเกมนี้ผมขับจักรยานจนผมชินแล้ว ผมก็ชอบมากเลยเราขับจักรยานเกมนี้ถึงมือมันจะไม่แตะแฮนด์จักรยานก็เถอะ แต่ก็ไม่เป็นไร เอ้ป้าขายก๋วยเตี๋ยวยังไม่ตื่น โอเค ผมมาทันก่อนลุงตื่นไหมเนี่ย โอเคลุงยังไม่ตื่น เราต้องเซอร์ไพรส์ลุงนะครับ ลุง ว่าไงลุง ผมมาให้เลลุง ลุงรู้เปล่าว่าเลแล้วเนี่ยอร่อยมากอะ่ะ เดี๋ยวผมจะทิ้งให้ลุงเลยแล้วกันนะ ถอยหลังสักนิดนึง ลุงนอนตรงนั้นแหละ เดี๋ยวผมจะให้เล เอาเลไปนะลุง เอ้ยอย่าเพิ่งไปเก็บ ให้ลุงเขากินเลก่อน โอ้โห เก็บหมดเลยดูดิเขาไม่แบ่งลุงเลย ผมมีเลเยอะมาก แต่ผมไม่กล้าแบ่งจนหมด เพราะเดี๋ยวเขาเก็บเลไปหมดเนี่ย ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานก่อน แชะ โอเคเขาขโมยเลผมไป ผมจะให้ลุงเขากินเล เดี๋ยวลุงเขาจะตื่นแล้ว ลุงเอาไป มีประโยชน์ อ่าอ่าวิ่งไปเก็บอีกแล้ว แล้วผมจะกองเลยังไงเนี่ย ผมต้องมาตอนที่มันไม่มีคน อ้าวเขาทิ้งเลแล้ว เฮ้ย เอาเลมาก่อน เอาเลมาก่อน เราต้องทิ้งเลไว้ที่ลุง อ้าวลุง ผมจะให้เล ลุงเอาเลไปเลย เลอะลุง ผมรู้ว่าลุงชอบกิน ลุงไม่ยอมเปิดร้านให้ผมซื้อข้าวอ่ะ ลุงเอาเลไป เดี๋ยวลุงก็ตื่น โอเค แต่ลุงคงไม่ได้กินหรอก โดน เอฟ ซี แย่งหมดเลย โอเคลุง ลุงต้องขายข้าวให้ผมนะ ผมจะกินเล ผมมาคุยคนเดียวอีก ลุงก็ไม่ตื่นนะครับ เราต้องเอาเลให้เขา ฉายาลุงชอบขโมยเลนะครับ กี่โมงแล้วเนี่ย โอเค ใกล้เปิดแล้ว เราจะมาดูกันนะว่าร้านเนี่ยมันเปิดเจ็ดโมงจริงหรือเปล่า พอดีผมจะมาปลูกข้าว ผมจะเป็นช่างไฟได้ไง ช่างช่างซ่อม ตอนนี้หกโมง โอเค ลุงจะเปิดร้านแล้ว อีกแค่นิดเดียว ตอนนี้รอลุงเปิดร้านนะครับ ผมจะมาซื้อข้าวปลูก ลุงยังไม่เปิดร้านเหรอ สงสัยมันเปิดแปดโมงมั้งผมไม่แน่ใจ แต่ที่เปิดไม่เท่ากัน ลุงได้เลย พอยังที่จะเปิดร้านให้ผมซื้อข้าวนี่ เจ็ดโมงยี่สิบ ระหว่างนี้ผมพาดูก่อนแล้วกัน ก็ถ้าสำหรับใครบางคนที่มาเล่นนะ ก็จะมีเครื่องตรงนี้กับตรงนี้นะ แต่อันนี้ต้องเวลหนึ่งก่อนนะ วิธีเวลหนึ่งก็ไปซื้อหนังสือเรียนวิธีการเป็น farmer จากห้างแล้วกันนะ ห้างก็อยู่ในเมืองเลย แล้วก็ขาอันเนี้ย craft ยากมาก คือมันต้องมี builder ในห้องมา craft ให้ แล้วก็ต้องมีแผนกขุดแร่ด้วยเพื่อ craft เหล็ก ส่วนมากผมจะฟาร์มในห้องวีในเกมเนี่ย แต่วันนี้ผมขอฟาร์มห้องหลักมาเยี่ยมพี่น้องคนดู อุ้ยจากลุงยังไม่เปิดร้านเลย ผมมีสูตรการรดน้ำไวๆนะเดี๋ยวผมจะให้ดู ปกติเวลาผมเล่นห้องวีอ่ะ คือผมจะปลูกเต็มเลย เพราะมันไม่มีใครมาแย่ง โอเคลุง ลุงจะตื่นไหมนี่ เอาเลไปลุงกินไม่หมดเหลือให้ โอเคแปดโมงตื่นไหม โอเคนะครับ ลุงตื่นแปดโมงเพราะลุงได้กินเล ไม่เกี่ยว ผมมีสูตรนะ คือว่าเราต้องซื้อกระติกสองอันนะ ข้าวก็ซื้อสักสี่ถุงพอเคียวอันเดียว แต่ถ้าใครอยากสับเปิดเออสับเคียวตอนเกี่ยวข้าวก็สับได้นะ กดหนึ่งสองหนึ่งสองแต่ผมไม่ทำกันไง มาเดี๋ยวผมจะปลูกข้าวไวๆให้ดูนะ แต่ส่วนมากผมจะให้เพื่อนช่วยปลูก แต่รอบนี้ผมมาปลูกเดียวๆ นี่นะ เดี๋ยวผมจะลด เวลาผมจะปลูกแล้วผมจะลดน้ำก่อน มันจะได้ไวๆ นี่นะ นี่คือวิธีรดน้ำของผม ผมทำอย่างนี้ เดี๋ยวขอขอวิ่งไปรดก่อน โอเค ผมลดอย่างนี้นะ นี่ หนึ่ง สอง มันจะ ผมจะกดหนึ่ง สองเพื่อลดน้ำ มันจะได้ไม่มีดีเลย์ในการลด มันจะได้แบบปลูกไวๆนะ เห็นไหม ลดน้ำไวมากเลย พอน้ำหมดแล้วก็เติมได้สองถังด้วย มันจะได้ใช้ได้นานๆ อาชีพชาวนาเดี๋ยวผมคิดว่าได้เงินเยอะมากเลย อึชา ปลูกรัวๆ อุ้ย กดผิด โอเคนะครับ เราจะเอาแค่นี้พอ ข้าวเหรอ เออ ผมรู้สึกก็เหมือนบ้านผมฝนกำลังจะตกนะครับ ผมได้ยินเสียงอยู่คร่าวๆนิดหน่อย ตอนนี้เราก็รอข้าวของเราโตนะ แต่ต้องรดน้ำก่อนนะถึงข้าวจะโต ถ้าไม่รดข้าวก็ไม่โตหรอกเกมนี้ ขอดูแชทแป๊บนึงนะ โอเค ผมอ่านอะไรไม่ออกเลย ผมเคยบอกแล้วนี่ว่า ไอ ดี ทีนี้มันอ่านไทยไม่ได้นะ แต่อีก ไอ ดี หนึ่งอ่านได้ ไม่ว่าคุณจะพิมพ์อะไรมา ห้าไหนผมอ่านออกไปว่านั้นเพื่อนผมแปลให้ แต่วันนี้ผมไม่ได้เอาเพื่อนมา ผมอยู่คนเดียว แปลคนเดียว ปิ้ง โอเค มือถือนี่คือดูเวลากับถ่ายรูปได้อย่างเดียวนะ แต่ถ้าในอนาคตมันสามารถเปิดเพลงกับดู Google Map ได้ก็น่าจะดี แต่ถ้าถ้า Google Map มันไม่ดีก็ดู Google Earth ไปกัน ดูได้ทั้งโลกอะ เกี่ยว เกี่ยวเลย เอ้ย โอเค เอ่อ ตอนนี้เราก็ต้องเอาข้าวที่เก็บมาได้สี่อันไป ปกติถ้าเราเวลยังไม่ถึงหนึ่งก็ต้องย่อยตรงนี้นะ แต่เดี๋ยวผมจะย่อยตรงนี้ เพราะมันเร็วกว่า แต่ถ้าเครื่องมันพังก็ต้องซ่อมเหมือนกัน เดี๋ยวผมรอข้าวก่อน โอเค ผมได้ข้าวแล้ว ลุงน่าจะอิ่มเลน่าดู โอเคนะครับ นี่ผมเอาข้าวมาให้ลุงแล้ว เอ้ยไม่ให้ลุงดิ นี่ครับผมได้ร้อยหนึ่ง ทำฟาร์มได้เงินเยอะมาก เราจะทำอาชีพต่อไปเลยคือ อาชีพ เอ่อ แบบว่าซ่อมของทั่วไปตามแมปนะ เออ ผมมีอะไรอยากบอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่ง รู้หรือเปล่าว่าเกมเนี่ยผมมาเป็นนักรดน้ำมืออาชีพ เดี๋ยวผมจะให้ดู ไม่ว่าจะลดเยอะขนาดไหน ผมก็สามารถลดได้พอดี ผมเนี่ยฝึกรดน้ำมาสิบปีแล้ว อันนี้คือผมลดเองหมดเลยนะ นี่นะครับ นี่คือผมลดหมดเลย ผมจะลดให้หมด พวกนี้เขาจะได้ไม่ต้องลดเองนี่ เดี๋ยวผมลดให้ไม่เป็นไร ผมว่านักรดน้ำมืออาชีพนะครับ นี่ผมลดให้หมดเลย แหลมลดเร็วด้วย โอเค ลดน้ำให้ไม่ต้องกลัวพวก ปลูกข้าวอย่างสบายไปนะ เดี๋ยวผมรดน้ำเอง ปลูกต่อไป เออ ปลูกต่อไป ปลูกแล้วก็รด ผมชอบรดน้ำมาก เกมนี้ แล้วผมก็จะขโมยข้าวเขาด้วย เพราะว่าผมมารดน้ำให้เขา แต่เกมเนี่ยผมมีอย่างหนึ่งนะ ถ้าคุณกลัวโดนแย่งข้าว คุณก็ปลูกข้าวให้เต็มแผงที่ จะได้ไม่มีใครมาแย่ง เพราะว่าแย่งไปก็แย่งไม่หมดอยู่ดี เพราะข้าวเยอะเกินไป โอ้ยน้ำหมดแล้ว ขโมยข้าวเขาดีกว่า ข้าวมันแค่ถุงละหนึ่งบาทเขาคงไม่ว่าอะไรหรอก นี่เดี๋ยวเกี่ยวให้ด้วย อ่ะ เกี่ยวให้เลย มาเกี่ยวให้ เกี่ยวข้าวด้วยเนี่ย อ่ะ ทำให้ทุกอย่างนะครับ ผมเกี่ยวให้ด้วย เกี่ยวแล้วก็ขโมย ถ้ามีซื้อเลื่อยเกี่ยวเดี๋ยวผมเกี่ยวเลยอะ ใช้เลื่อยเกี่ยว <laughs> เลื่อยเกี่ยวข้าว เฮ้ยกล่องเครื่องมือนี่หว่า ถือว่าลดน้ำให้ ขอเป็นน้ำใจข้าวสี่อันพอ ใช่ไหมเจ๊ เรียกเขาว่าเจ๊เฉยเลย เจ๊ทิ้งกระเป๋าไว้เหรอ คุยอะไรกันผมก็อ่านไม่ออก ใส่แล้ว ถ่ายรูป เฮ้ยว่าไง วู้ ถ่ายรูปแล้ว ถ่ายเก็บไว้ครับ เก็บไว้เป็นหลักฐาน มาเดี๋ยวผมจะเป็นอาชีพนี้เลยกัน ซ่อม ซ่อมอะไรไม่รู้ แต่ซ่อมได้ทุกอย่าง แต่ผมว่าก่อนที่ผมจะไปทำผมขอสั่งก๋วยเตี๋ยวก่อน ก็ร้านป้านี่อร่อยมาก เดี๋ยวผมจะสั่งก๋วยเตี๋ยวเขา ผมไม่รู้นะป้าชื่ออะไรอ่ะ มันไม่มีชื่อขึ้น ผมจะตั้งชื่อก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊พรเลยกัน โอเคป้า เอาก๋วยเตี๋ยวมา เอ๊ะ ผมคิดว่าชามเดียวน่าจะไม่พอ ผมต้องสั่งอะไรชามสักหน่อยละ งั้นผมก็ต้องสั่งอีกเยอะๆเลย โอ้ ป้าสองชามเลย ให้ผมคิดว่าสองชามไม่พอ ผมเอาชามนึงดีกว่า มันน้อยเกินไปนะครับ เอ้ยอย่าขโมยวิ่ง รู้สึกว่าป้าคนนี้เขาต้องทำอะไรชามสักหน่อย ชามเดียวไม่พอหรอกป้า ป้าผมขอเยอะๆเลยสักร้อยชามอ่ะ โอเค ผมขี้เกียจสั่งก๋วยเตี๋ยวร้านป้าแล้ว ผมสั่งไปผมก็โดนหยิบหมดเลยอ่ะป้า ป้าทำก๋วยเตี๋ยวช้าเกินไปอ่ะ ผมขอถ่ายรูปแชะ โอเคป้า ป้าทำก๋วยเตี๋ยวช้ามากเลยอ่ะ ผมจะไปนี่แล้ว ไปเป็นช่างไฟ อันนี้ไม่รู้นะว่าซ่อมได้หรือยัง ว่าตอนนี้ skill เออ skill การเป็นช่างของโอมเนี่ยมันก็เลเวลสองแล้ว เออ แวะซื้อโค้กดีกว่า ตัวละครเริ่มหิวน้ำแล้ว เดี๋ยวผมจะแวะซื้อโค้กก่อน โซดา โซดา โอเคผมซื้อละ เอ้ย อร่อย เดี๋ยวก่อน โอ้ ล้อบั๊กนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็มันก็มีวิธีแก้นะ นั่งใหม่เดี๋ยวก็ได้เองแหละ แต่ผมขี้เกียจแล้ว ผมเดินไปดีกว่า วิสวยแล้ว เกมจะมืดแล้ว ถ้าไปซื้อร้านไม่ทัน ไม่รู้จะไปซื้อทันป่ะเนี่ย ว่าจะไปซื้อกระเป๋าอุปกรณ์ซ่อมนะ โอเค ยังไม่ปิดนะครับ เอ๊ะ เออ ถ้าเป็นกระเป๋าอันนี้สำหรับ builder นะ ถ้าเป็นนี่สำหรับคนที่จะไปซ่อม แต่ตามที่ผมจะไปซ่อมนะครับ รู้สึกว่าถ้าสต็อกจะหมดราคามันจะขึ้นนะ เดี๋ยวผมต้องรีบไปซ่อมแล้ว มีอะไรให้ซ่อมบ้างเนี่ย เหมือนผมจะเห็นระหว่างทางเมื่อกี้นะ ก็อาชีพนี้มันจะได้เงินทีละยี่สิบทีละยี่สิบนะก็ ถ้าไม่มีใครมาแย่งซ่อมนะ มันก็จะได้เงินทีละยี่สิบ วิธีเรียนก็คือเนี่ยเข้าห้างเนี่ย เดี๋ยวมันก็ที่ผมบอกว่ามันได้ยี่สิบ เพราะว่าเนี่ยมันมีหนึ่ง ศูนย์ทับยี่สิบใช่ไหม เราคลิกหนึ่งครั้งเนี่ย เราก็ได้แค่หนึ่ง เราก็คลิกไปเรื่อยอะ สรุปก็คือเราก็ได้ยี่สิบบาทนั่นแหละ แต่ผมคิดว่าอาชีพชาวนาเนี่ยดีสุดแล้ว เพราะว่าแต่ถ้าเป็นอาชีพขุดแร่ผมไม่เคยทำนะ เพราะว่า เอ้ย ไม่ใช่ดิ อาชีพตัดไม้ผมไม่เคยทำ ที่เหลือทำมาหมดแล้ว โอเค ขุดต่อไป เอ้ย ไม่ได้ขุดตีซ่อมต่อไป จริงๆ ถ้าใครอยากมีสองอาชีพพร้อมกันก็ได้นะ ผมแนะนำว่าให้ทำอาชีพเนี่ยคู่กับการปลูกข้าวไว้ด้วย เพราะว่าเวลากะเวลาเราปลูกข้าวเนี่ยมันมีโอกาสที่เครื่องย่อยข้าวมันจะพัง เราก็พังเราก็ซ่อมเองเลยไง ทำเองซ่อมเองไม่ต้องไปเรียกช่างซ่อมมาซ่อม ผมจะเดี๋ยวผมจะเหมา ผมจะเหมาเลให้หมด เออห้างเลยนะครับ แล้วก็เอาไปให้ลุงนะ เพราะว่าตอนนี้ร้านเขาปิดแล้ว แล้วผมก็แค่แหละ ผมจะซื้อเลไปฝากลุงเขาเฉย เอ้ผมขอซื้อเลหน่อยสักแปดสิบอันน่ะ ผมไม่รู้ไม่รู้แล้วตังค์ผมจะพอหรือเปล่า เพราะว่า เออเลมันเยอะมากเลยนะครับ ผมคิดว่าตังค์ผมอาจจะไม่พอแล้วเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยขอซื้อ โอเคนะครับ ผมซื้อเลหมดแผงเลยนะครับ ก็เสียไปประมาณเยอะอยู่นะ แต่เกมเนี้ยมันผมเก็บเงินใหม่ได้ไม่เป็นไร อุ้ยจักรยานบั๊กเดินกลับก็ได้วะ เฮ้ยผมมีเลเว้ย กินน้ำสักหน่อย ดีใจเนี่ยผมจะแจกของกับคนอื่นเขานะ แต่ผมจะแจกที่นู่น ผมไม่ได้แจกที่นี่หรอก คือก็ผมเล่นเกมเนี่ยผมได้อารมณ์แบบ Death Stranding เลยเพราะว่า คือมันเราต้องคอยส่งของก็ต้องแบกกระเป๋าไปมาเนี่ย ผมก็เลยแต่งตัวเป็น Death Stranding มาเล่น เอ๊ผมไม่แน่ใจนะว่าอาชีพ Builder มันทำเงินได้หรือเปล่า เพราะว่าผมเคยเล่น Builder อะผมว่าคิดว่าเล่น Builder มีแต่เสียเงิน <laughs> คือมันสำหรับคนมีตังค์เยอะมั้งอาชีพ Builder เนี่ย ผมเล่น Builder ทีไรผมเสียเงินทุกทีเลย ผมต้องไปซื้ออุปกรณ์มาซ่อมไหมเนี่ย เออ ซ่อมเครื่องทำข้าวอะไม่ได้ซ่อมดิสร้างเลยอะเครื่องทำข้าวพังยังไงเดี๋ยวซ่อมให้ พวกนี้ก็ทำอะไรกันเนี่ย โอ้โห ขายข้าวอีสปอร์ตนะครับ ลุงยังไม่นอน โอเค เครื่องยังไม่พัง เดี๋ยวผมจะอยู่รดน้ำให้เขาก่อนนะ รอลุงหลับก่อนแล้วผมให้ค่อยให้เล อันนี้ลุงเขาไม่ได้หลับนะ เขาแกล้งนอนอันนั้นอ่ะ เฮ้ย อย่าเพิ่งดี ต้องให้มืออาชีพซ่อม มืออาชีพ อุ้ยเผลอ มืออาชีพต้องซ่อมอย่างนี้แหละ เออ มืออาชีพ ไม่นะ ป้าปิดร้าน งั้นก็แสดงว่า เอ๊ะลุงเขาหลับแล้ว เฮ้ยลุง ผมมีเลจะมาฝากลุงด้วยอ่ะ ลุงรู้เปล่าว่างำงำร้านยี่ห้อเนี่ยอร่อยมากเลยอ่ะ ลุงเฮ้ยลุงยังกินไม่หมดอีกเหรอโหเหลือตั้งสองห้องแน่ อย่างนี้มันต้องให้เพิ่มแล้ว ขอทิ้งใหม่นะ ผมจะทิ้งแบบเป็นคอมโบเลยนะ โอเคลุง ลุงเอาเลไปเลยลุง ผมให้ลุงหมดเลย ผมรู้ว่าลุงชอบกิน อย่าเพิ่งวิ่งไปหยิบ โอ้โห วิ่งไปหยิบทำไมเนี่ย ผมจะให้ลุงเขากินเลแปดสิบถุงเลยนะลุง ผมเสียไปตั้งสองร้อยบาทเนี่ย ลุงเอาให้หมดเลย โอ้ยเกมเริ่มแหลกแล้วนะครับ ผมให้เลลุงเขาจนเกมจะแหลกเลย ลุง เฮ้ยลุง ลุง ตอนนี้ลุงเขาจะตายในกองเลแล้ว ลุง โอ้ยเก็บหมดเลย โอเคผมให้กระติกลุงด้วยลุงเอาไว้หมดเลยทั้งกระติกทั้งอะไรโอเคลุงผมขอถ่ายรูปเก็บไว้ด้วย โอเคนะลุงลุงเอาเลไปแล้วนะ งงอะไรพวกลุงเขากินเลไม่เห็นเหรอ ถ้าลุงเขาไม่ตื่นเนี่ยเราต้องให้เขากินเลถึงเขาจะตื่นอย่างนั้นผมก็ขอจบคลิปตอนนี้เลยก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะเพราะว่าผมจะใกล้ สามหมื่น ซับแล้วพี่ซิวก็ใกล้แล้วเหมือนกัน ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอไปก่อนนะบาย